เอยโยโยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม FISCH และเบ็ดที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้มันคือเบ็ด Jack-O-Lantern นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า โคตรดีบอกเลยนะ เห็นไหม คือเบ็ดเนี้ยหาได้ยากสุดๆนะครับ ค่อนข้างที่จะยากเลยโหผมมันช่างมันแล้วกัน อ่ะ นะครับ ช่วงนี้ทำการหนักมันต้องไอ้นี่หน่อย lure speed อยู่ที่ 96%นะครับทุกคน แล้วก็ luck เนี่ยอาจจะน้อยหน่อย แต่บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู Control อยู่ที่ 0.16 นะครับ ตอนนี้จะมี Resilience ให้ 66%นะครับ 66%เลยนะ แล้วก็ Max เนี่ยอยู่ที่ Infinity นะครับ เบ็ดเนี่ยจะเป็นแบบแจ็คอย่างนี้เลยนะ Jack-O-Lantern โดยวิธีการทำเนี่ยเราต้องไปที่เกาะใหม่ก่อนนะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ต้องขอบคุณ ID ของน้องฟิลมากๆนะครับ ที่เอามาให้รีวิวนะ จะเป็นเบ็ด Jack-O-Blazer นะครับทุกคน เดี๋ยว warp ไปที่เกาะไฟฟูก่อนนะ อย่างนี้เลย ชิล วึบนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะได้มาคือมันต้องทำ quest นะครับ ซึ่ง quest เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็น quest Jack-O-Lantern นะตรงนี้ฮึบนี่เลยครับ สามารถคุยกับมันได้นะครับ คุยไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะขึ้น quest เนาะ quest เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือนะทุกคน พอมันขึ้น quest มาแล้วเนี่ย quest แรกที่มันจะให้ทำนะครับ quest หนึ่งเลยนะ คือการตกหา Frightful Jack-O-Lantern ครับผม ซึ่งหาง่ายไหม ไม่ง่ายเลยครับผมเนี่ย ID หลักผมยังตกไม่ได้เลยนะ บอกเลยว่าตกยากมากๆครับ คือ Frightful Jack-O-Lantern เนาะเดี๋ยวผมแจ็คก่อน DDEEDSHOP ศูนย์รวมสินค้าเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Grow Garden Plant vs Brainrot 99 วัน หรือ Steal Brainrot และที่ว่าไปก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ DDEEDSHOP เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อันนี้อยากมีแบบนี้ละสิหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย เอานี่ไป SEASHOP คุณสามารถหาผลปีศาจในราคา rate 6ได้ง่ายๆ หรือแม้กระทั่งรับฟาร์มดาบ ฟาร์มเผ่า และฟาร์มเงิน คุณก็หาได้จากที่นี่ คุณอาจจะเติมเงิน แล้วก็มีให้ทั้ง Roblox RoV และ Free Fire ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อม เครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ Jack-O-Lantern อ่ะเดี๋ยวเป็นแบบนี้แต่ติดสถานะ Frightful นะครับ ไม่รู้ว่ารีหาได้ไหม แต่ว่าน้องเขาเนี่ยใช้เป็นเบ็ดตกเอานะนี่ คือจะใช้เบ็ด Elder เนี่ยใส่สถานะเป็น Frightful Relic ยัดเข้าไป มันจะมีโอกาส 10%ที่จะติด Frightful นะครับ แล้วก็ตกให้ได้ Jack-O-Lantern เยอะๆ มันก็จะติด Frightful มานะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เลยดีหลักผม <laughs> แต่น้องเขาได้แล้วนะครับ ช่วงก่อนปรับ rate นะ คือดีมากๆครับ เปิดมาปุ๊บปึ๊บได้เลย แล้วก็ไปคุยกับมันต่อครับ เราก็จะได้ทั้ง candy นะครับ แล้วก็ quest เลย และทีเนี้ยตัวนี้นะครับ มันจะมีหลาย quest ให้ทำนะทุกคน หลาย quest เลย โดย quest ที่2เนี่ยผมขอดูแป๊บนึงนะ quest ที่ 2 อยู่ไหนเอ่ย quest ที่ 2 นะครับ จะมีให้ wisp นะครับ wisp ตัววิญญาณ 5 ครั้ง นี่ครับ มาข้างหลังนี่เลย มันจะมีนี่ แท่นเป็นเนสซี่นะ แท่นเนสซี่เนี่ยจะมีหลุมศพอยู่รอบๆนะครับ ให้เราเนี่ย wisp ทุกรอบนะ ประมาณ 5 รอบปุ๊บ นี่ครับ มันจะเป็น wisp อย่างนี้ ก็ถ้ามันขึ้นมาให้กดนะครับ ก็มากดทุกรอบเลยนะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแบบ 5 นาที 10 นาทีต่อ 1 อันอย่างนี้นะ ก็มากดได้ครับจนกว่าจะครบนะ พอครบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับ Jack-O-Lantern ต่อเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเปลี่ยน quest ให้แล้วก็ได้ candy มา ต่อไป quest 3เนี่ย quest 3จะให้หาเทียนนะครับ ที่คฤหาสน์นะครับทุกคนคฤหาสน์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นไปข้างบนสุดของหมู่บ้านนี้เลยนะ หมู่บ้าน O'Lantern เนี่ยนะ ไฟฟูนะครับ นี่ขึ้นมาข้างบนจะเห็นบ้านใหญ่อยู่นะครับ มันจะมีเทียนให้เราเก็บนะครับ อยู่ข้างบนเลย ขอใส่รองเท้าก่อน let's go นะครับ ขึ้นมาปุ๊บฟิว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  ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยจะมีเทียนเยอะแยะเลยให้เรามาส่องทุกที่เลยนะว่าตรงไหนเนี่ยสามารถเก็บได้บ้างนะครับ ขอเปลี่ยนชุดหน่อย <laughs> เป็นแบทแมนนะครับ ตัวนี้จะมีเทียนให้เยอะแยะเลย ขอเก็บเทียนเก็บเทียนนะครับ เก็บตรงไหนก็ได้นะที่มันสามารถเก็บได้นะครับ โดยที่น้องเขาเนี่ยสามารถเก็บได้ตรงนี้ น้องเขาเนี่ยมาเก็บได้ตรงนี้นะ คือมันก็ขึ้นมาให้เก็บนะเราก็เก็บแล้วก็ไปส่ง quest เหมือนเดิม ส่ง quest นะครับ ตรง Jack-O-Lantern เหมือนเดิมนะครับ ก็บินไป glider ไปนะครับ ยาวๆยาวๆใครที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ผมเนี่ยยังไม่ได้นะ พยายามหาอยู่นะ โดยที่เราจะได้นะครับ เราต้องเสียประมาณ 5,000 candy ด้วย ประมาณ 5,000 candy นะครับ ถึงจะได้ อ่ะ กลับมาคุยต่อนะครับ พอคุยเสร็จเนี่ย มันก็จะให้ quest ต่อไปมาให้เรานะ quest ต่อไปคือ quest ที่ 4 ละ quest ที่ 4 นะครับ คือการที่เราเนี่ยได้ตัว Blessed Handle นะครับ คือจะเป็นหัวนั่นเอง จะเป็นหัวนี้นะครับ Blessed Handle คือเราเนี่ยต้อง เอาตัวของถุงเนี่ยมาให้แม่มด 100 ถุงนะครับ 100 ถุงเลยนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ตัว Blessed Handle มา ผมเนี่ยไม่สามารถแคปให้ดูได้จริงๆ <laughs> แต่ผมสามารถบอกได้นะครับ มันจะเข้าตัวเราเลยนะทุกคน Blessed Handle นะ แล้วก็ไปให้ตัวของ O'Lantern เหมือนเดิมครับ พอเราได้แล้วเนี่ย มันก็จะให้ quest ที่ 5 เรามา เราก็ได้ candy มานะครับ quest ที่ 5 เนี่ยเราต้องมี 5,000 candy นะทุกคน 5,000 candy quest สุดท้ายละ 5,000 candy นะครับ เราก็เอามาส่งให้ฟึบแล้วเราก็จะเสีย 5,000 candy เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะได้เบ็ด O'Lantern มาแบบนี้นะครับ Jack-O-Blazer นะ โอ้โห บอกเลยว่า ยากมากๆครับในการทำเพราะ quest แรกก็ยังไม่ได้กันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดูการตกของมันนะทุกคน อุ้ยอุ้ยกระตุกอะไรอะกระตุกกระตุก โอเคไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวดูการตกของมันนะ นี่ครับรูปร่างเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบฟักทองฟักทองแล้วเท่มากเลย เสร็จแล้วเนี่ยตกไปปุ๊บ ดูนะทุกคน เปี้ยง โอ้โห เปี้ยง อือหือ เปี้ยงโหต้องลองตกบอสดูนะทุกคนลองตกบอสดู มันจะเจ๋งมากๆเลย วู้วู้วู้ขอเปี้ยง เนี่ยเห็นขีดไหมขีดนี่แทบไม่ไปไหนเลยนะ เพราะว่า resilience เนี่ย 66%มึงบอก 66%แม่งเยอะมากนะ เยอะสุดๆอ่ะ ดึงเข้าไป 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 ปิ้ง เปี้ยง เปี้ยง <laughs> โอ้โห โคตรโหด โคตรอันตรายนะครับ เสีย 5,000 candy กับการทำภารกิจผมว่าคุ้มนะ ผมมองว่ามันคุ้มมากๆนะครับ ถ้าเอาไปตกพวกบอสอะไรเงี้ย คือมันแทบไม่ดิ้นเลย เนี่ยตกสเกลลงสกายล่าชิวๆนะครับ ปึ้ง เนี่ย หลอดขึ้นเลยนะ มันอาจจะคล้ายๆกับพวก Trident Rod นะครับ ที่แบบฟันปงฟันปลานะ ฟันไปมานะครับ แต่นี้จะเป็นแบบ spooky ครับเขาเรียกว่า spooky <laughs> เขาเรียกว่า Oriental นี่ครับ มันจะส่งเป็น Oriental นะ แบบหัวฟักทองนะครับ พุ่งมาชนนะ ปิ้งปิ้งแล้ววงเนี่ยใหญ่อยู่นะครับทุกคน วงเนี่ยใหญ่มาก น้องเขาเนี่ยใส่เป็น C Overlord นะครับ ในการเพิ่มทรงเพิ่มไซส์อะไรงั้น โอเค ปั๊บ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 สุดเท่อย่างนี้เลยนะทุกคน ใครที่อยากได้นะครับ ก็แบบที่ต้นคิดผมสอนไป ปิ้งเปี้ยง โคตรเจ๋ง โคตรอันตราย ก็นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับเบ็ด โอ Jack-O-Blazer นะครับ ซึ่งสุดเท่สุดอันตรายของเรา อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามตอนใหม่ๆของต่อไป นะครับ ลิ้นพัน ฝากด้วยนะกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า See you จ้า